ผีแม่เด้
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับป้าบังออนฝันแม่นครับเป็นลูกหลานพญานาคล่ะครับ เอฟ ซี เนาะป้าบังออนนี่เพิ่นก็นับถือองค์ปู่พญานาคครับก็จุดธูปไหว้พระทุกคืนครับ มีโชคใหญ่ว่าซั่นครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็มีโชคครับมามื้อนี้ครับเพิ่นฝันเห็นผีครับ ฝันเห็นผีเด็กน้อยครับผีเด็กน้อยสามตัวครับ เอฟ ซี มาหาครับสิเอาเลขมาให้จ้าจ๊ะว่าซั่นครับ แล้วก็เสือบรับไปอีกครับ เอฟ ซี ฝันเห็นแม่ครับพาไปวัด ฝันเห็นแม่พาไปวัดไปเอาบุญกฐินว่าซั่นครับ แล้วก็ไปเจอคนขายลอตเตอรี่ครับ เอฟ ซี สงสัยสิเป็นผีขายลอตเตอรี่ให้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ยื่นลอตเตอรี่ให้เห็นเลขอยู่ในหันครับเห็นเลขอยู่ในลอตเตอรี่ครับตัวสีน้ำเงินครับสิเป็นสองตัวหรือสามตัวครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับป้าบังออนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ป้าบังออนสวัสดีค่
ดีจ้า
ป้าบังออนผู้ที่มีเส้นครับ
ะ
เอฟ ซี เว้าสู่ฟังนะครับป้าบังออนฝันแนวไรครับงวดวันที่สิบหกนี่ครับ
ตัวนี้ก็ฝัน ฝันใหม่เนาะ ตัวนี้ฝันว่าได้ไปเฮ็ดบุญกฐินกับแม่อยู่ในบ้าน
บุญ บุญกฐิน
จ้า
ครับ
เพิ่นพาเฮ็ดบุญกฐินเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นก็พาไป อั่น อยู่ ตั้งกองกฐินนั่นอยู่วัดนั่นล่ะ
อยู่วัดครับ
แต่ว่าหั้น เพิ่นก็ซื้อเลข ซื้อลอตเตอรี่น่ะ เพิ่นเอาให้เบิ่งอยู่เดะ ในฝันนั่นเดะ
ซื้อกับไผล่ะครับ
ซื้อลอตเตอรี่นั่นแหล้ว
กับกับคนมาขายน่ะเนาะ
จ้า ซื้อนำคนมาขาย
ครับครับผม
อั่น ลอตเตอรี่เพิ่น เพิ่นเอาให้เบิ่งนั่น มันเก้าสาม
เก้าสามลอตเตอรี่เห็นสองตัวบ่ครับหรือสามตัวหรือหกตัว
จ้าเห็นสองตัว
ครับ
เลขนี่เห็นสองตัวเดะนี่
ครับ
จั่งใดจั่งรู้ได้ไปทำบุญกฐิน
โอ้
อยู่ในวัดบ้านเรานี่ล่ะ
โอ้วัดบ้านเราบ้านเจ้าของนี่เนาะ
แม่น
บ้านเลขที่วัดรู้บ่ครับ
บ่รู้คือกัน
บ่รู้ แต่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มายื่นให้นี่ก็คือเก้าสาม
แม่น
อืมครับ
เก้าสาม ลอตเตอรี่เพิ่นเอาให้มาน่ะ
ครับหกตัวบ่เห็นเลย
บ่ เห็นสองตัวส่ำนั้นล่ะ
อืมสีหยังล่ะครับสีดำสีแดง
มันก็ออกเป็นสีน้ำเงินล่ะ
โอ้ออกสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน
อืม
<chuckles> ฟังคักคักมันมีความหมายเดะ
น้ำเงินเนาะครับเนาะเป็นเงิน
สีน้ำเงิน
แม่นๆ
เออ ถ้าฟังบ่คักมันบ่มีความหมายเดะนะสีน้ำเงินนั่นน่ะ
ครับ บัดทีนี้ฝันจั่งใดอีกครับบาดนี้
มันก็มาฝันเห็นเด็กน้อย นั่นล่ะ สามคืนเรียงกันอยู่
อืม
สามคืนซ้อน
แม่น
ค่ะ
สามคืนซ้อนนี่เด็กน้อยน่ะ
ครับ
ก็ว่ามันก็ แต่ว่าเด็กน้อยนี่พอนี่ มันพาไปนาหม้องเก่าอยู่
อืม
ก็คิดว่ามันสิมาตัวเก่านำ แบบว่า เลขสองตัว ตัวซื้องวดก่อนนี่สองหนึ่งหั้นนะ
อ๋อ
คิดว่ามันสิมาตัวนี้ มันก็เป็นแค่สองตัวแค่นั้นล่ะ
ครับ
เออ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งจ้ะ
เด็กน้อยได้บอกได้หยังบ่ล่ะครับ
เด็กน้อยมันบ่ได้บอกดอก แต่ว่ามันเป็น มัน มันมาสามคืนนั่นนะเด็กน้อย
โอ้มาสามคืน
สามคืนซ้อนนี่คือเป็นเด็กน้อย
ครับ
อืม
สองหนึ่งนี่แปลเอาบ่ครับ
แปลเอา เพราะว่าเด็กน้อยน่ะมันมาซุละสองคน
มาเทื่อละสองคน
แม่น เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่ง
ครับ
แต่มันมาสองคนน่ะ มันมาสามคืน
มาโอมาสามคืน
แม่น
เด็กน้อยสองคนมาสามคืน
แม่น
เด็กน้อยนำหนึ่ง
แม่น
สองกับสอง
สอง มาสองคนก็เป็นสอง
แม่น
สามคืนบ่เอาเลขสามใส่ๆบ่ครับจักหน่อย <laughs>
มัน
มาเข้าฝันสามคืนซ้อน
เข้าฝันสามคืนซ้อนติบ่โอ้
แม่น
แม่น
แม่น แม่น
โอ้โอ้นึกว่าแต่มาสามคน
บ่ มันมาสองคนนั่นล่ะ
แม่น
แต่ว่ามัน
อืม
มันมาสามคืน
โอ้ มาสามคืนอ้าวนั่นเด้นั่นผมก็มีสามอยู่เดะมาหาสามคืนนั่นน่ะ
มันมาหานั่น
มันน่าสิสามสองหนึ่งมั้งนี่
มันไป มันไปนาหม้องเก่านั่นนะ มัน มันหม้องนาเก่าเคยเฮ็ดเคยทำนะ
อืม ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ มันพาไปอยู่นาหม้องเก่า
ค่ะ
ตัวนี้นี่
ครับ
ก็คิดว่ามันสิมาตัวเก่าบ่ แต่ว่างวดก่อนนี่ซื้อสองหนึ่งหลายเดะ
ครับ
มันสิออกไปคือเห็นบ่ตอนนั้นซื้อสองหกบักหลาย
อืมค่ะ
บัดมาทีนี้มันมาออกงวดรุ่น
ออกนำก้นว่าซั้น
ออกนำก้นนั่นนะ คิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
สองหนึ่งหนึ่งสองนี่มันก็ตรงกับวันแม่พอดีเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ เป็นตรงวันแม่อยู่ บัดถูกกับเจ้าของก็ไปฝันเห็นแม่อีกหั้นนะ
ครับแม่
ก็คิดว่า
ครับ
ก็คิดว่ามันสิเป็นวันแม่นำนั่นนะคือว่าเห็นแม่เห็นมารดาเราเนาะ
อืม ครับ
ก็สิลงไปแบบนั้นน่ะนะ
ค่ะ
อืมๆๆๆ
หลานได้มาบอกบ่
สอง
ป้าน้อ เอ่อ ป้าบังอร
หลานน่ะบ่ได้ บ่ได้เห็นกัน
อ๋อ
บ่ทันได้ไปคุยกันอยู่ ก็
ค่ะ
ก็ ก็สิบ่อยากอันนี้เพิ่นปานใด เพราะว่าถ้าแม่นเราไปถามดู๋เพิ่นก็สิบ่บอก อันนี้ถ้าเพิ่นเห็นปุ๊บเพิ่นสิบอก
ครับ
คือเพิ่นบอกมาเลยน่ะโอเคเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
เห็นหน้าเรานี่สิควัก ๆ แล้วเอิ้นบอกเราน่ะแบบนั้นน่ะ
อืมครับๆ
นี่อยู่คืองวดนั้นมันบอกมันก็ถูกอยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้คือสิบ่พลาดดอกเลขคือสิถูกอยู่
สามตัวบ่มีให้ เอฟ ซี บ่ครับโค้งสุดท้ายล่ะครับนี่
สามตัวบ่
ครับ
เอาตัวใดล่ะ สามตัว แนวมันฝันแบบนี้เนาะมันฝันได้สองตัวก็สิเอาสองตัวติ
อ้าวฝันแบบนี้ เอาเอาสองตัวก็เอาเนาะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้ป้าบังออน ให้ เอฟ ซี ไปแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ เป็นจั่งใดครับ ปู่พญานาคเพิ่นมาบ่ครับ ปู่พญานาคเพิ่นมาเข้าฝันบ่ครับ
รอบนี้เพิ่นบ่เห็นมาดอกบ่เห็นมา
บ่เห็นเนาะ
มาสองงวดแล้วบ่บ่บ่เข้าฝัน
สองงวดแล้ว โอ้ ครับๆ
เพราะว่าผีย่าเพิ่นมางวดนั้นมันก็
อืม
ค่ะ
ก็ออกไปแล้วน่ะมันห้าศูนย์สามนั่น
อืม
อืม
งวดนี้ล่ะ นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
กับมื้อนั้นเพิ่นมาถ่ายน่ะ
งวดที่ผ่านมาได้ห้าศูนย์เนาะครับเนาะ
จ้า
ตัดเลนเอาเนาะครับเนาะ ครับอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับป้าบังออนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเลขของป้าบังออนครับ เอฟ ซี ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับป้าบังออนครับ เอฟ ซี เลข สอง ตัว เก้าสามสามเก้า กลับกันนำจักหน่อยครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือ สองหนึ่งหนึ่งสอง เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ